ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพุทธเจ้า ช่องภคินชาแนล สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทย วันนี้นะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ ยังเป็นประเด็นใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ เกี่ยวข้องกับการที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยปลดโค้ชอิชิออกจากตำแหน่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เองครับทางโค้ชอิชิก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ว่าขอให้วงการฟุตบอลไทยนะร่วมใจกันทั้งโค้ชนักเตะสมาคมและแฟนบอล เพื่อทำให้ช้างศึกเดินก้าวหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าการปลดอิชิออกไปเนี่ยแน่นอนครับมันจะต้องมีเหตุผลที่เพียงพอ แต่เท่าที่ผมดูที่ผ่านมานะครับ ทางผู้ใกล้ชิดนะครับของนายกสมาคมคือมาดามแป้ง แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยผมรู้สึกว่ายังเคลียร์ ชี้แจงยังไม่สมเหตุสมผลมากพอทำให้เกิดปฏิกิริยากับแฟนบอลขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับ ผมเองนะครับอยากจะกราบเรียนตรงๆเลยนะครับว่าเหตุผลในการปลดอิชินี้นะครับมันมาสอดคล้องกับหลักการที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับว่า อิชิเองอ่ะเขาทำหน้าที่ในการเป็นโค้ชในแง่การพัฒนาได้ดีครับ ซึ่งมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกว่าอิชิเนี่ย นะครับน่าจะทำทีมชุด บี นะครับหรือ ถ้าเกิดท่านมองไปที่ทีมทีมชาติญี่ปุ่นนะเขาจะมีอ่าทีมชาติชุดหนึ่งนะที่เขารวมทีมในเจลีก ขึ้นมาเปิดฐานพีระมิดเยอะๆนะครับในการที่จะพัฒนาภายในของเขา เอานักเตะภายในทั้งหมดครับ สู้กับเอเชียตะวันออกก็คือกลุ่มไต้หวันจีน ฮ่องกงกลุ่มนี้แหละครับในการแข่งขันในค่าย เอ เอฟ เอฟ บ้านเรา เพื่อที่จะนะครับให้นักเตะเหล่านั้นเนี่ยได้ติดทีมชาติญี่ปุ่น แต่นะครับถ้าเราดูดีๆแล้วในโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ ของญี่ปุ่นนะฮะ เขาจะใช้นักเตะที่อยู่ต่างประเทศหรือในยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไอ้ส่วนนี้นะครับมันเป็นประเด็นอยู่ที่ว่า คนไทยเรานะครับหรือแม้แต่โค้ชอิชิก็ตามนะครับในมุมมองนะครับ ที่มองไปยังนักเตะที่เราเรียกว่าลูกครึ่งซึ่งภคินชาแนลไม่เคยใช้ว่าลูกครึ่ง เพราะว่านักเตะเหล่านี้มีปริมาณมากครับ อยู่ในยุโรปซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยซึ่งไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตามพระราชบัญญัติปี สองพัน ว่าด้วยสัญชาติปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับนักเตะเหล่านี้คือคนไทยทั้งหมดครับ ตามกฎหมายไทยนะครับ สามารถมีพาสปอร์ตได้มีบัตรประชาชนได้และทำนิติกรรมได้ทุกอย่าง ดังนั้นสิทธิ์ในการเป็นคนไทยนะครับและโปรไฟล์ดังกล่าวไม่ว่าจะอยู่ในลีกเอิงอยู่ในล็องนะครับเอราวันเกริเย่ซินวาแม็กเซสอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ หลายๆคนครับ ที่อยู่ในบุนเดสลีกานะครับในลีกสวีเดน นะครับสกอตคอนสเตเบิลเนี่ยนะครับอยู่ดันดียูไนเต็ดเขาก็ติดทีมชาติเยาวชนของสกอตแลนด์นะครับและมีแนวโน้มสกอตคอนสเตเบิลอาจจะติดทีมชาติสกอตแลนด์ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ชุดใหญ่ทีมใหญ่ของดันดียูไนเต็ดนะครับทีมอันดับท็อปของลีกสูงสุดสกอตแลนด์นะครับ อยู่ชุดใหญ่นะครับ ผมจะกราบเรียนอย่างนั้นนะอายุยังไม่ถึงยี่สิบนะ แล้วคุณคิดว่าสกอตคอนสเตเบิลสมควรติดทีมชาติไทยหรือเปล่านะครับ เพื่อจะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ นะครับ และทีนี้ยังมีนะครับแอนเดรสคอกมานะอยู่มันโม่นะมันโม่คือทีมในลีกวันสวีเดนนะครับ อายุยังไม่ถึงยี่สิบนะครับ แอนเดรสคอกมาเนี่ยคือนักเตะทีมชาติเยาวชนสวีเดนนะครับอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดก็นักเตะทีมชาติเยาวชนสวีเดนเหมือนกันนะ นะครับอยู่ในสโมสรในลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับ ดังนั้นนะผมจะบอกให้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ทำไมล่ะครับ ทำทำไมเราเรามีทรัพยากรขนาดนี้ ทำไมเรากักไว้ล่ะครับ ทำไมเราไม่เอามารวมเป็นทีมชาติไทย ซึ่งนะครับผมฟังคอมเมนต์จากญี่ปุ่นบางคนก็ยังคอมเมนต์บอกว่าหรือทีมชาติไทยปลดคิอิชิแล้วจะไปโอนตัวลักษณะเหมือนทีมชาติอินโดหรือไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เลย ผมพูดผมอยากจะบอกนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะ ถ้าทำตามนะครับโปรเจกต์ทีมโปรและแบ่งคอร์เนตี้คอร์เทนตี้สี่ข้อ นะครับทันทีเดี๋ยวนี้นะ เราจะเป็นทีมที่น่ากลัวที่ญี่ปุ่นต้องหันมามองเลย เอาจริงครับหนาวๆร้อนๆนะทีมชาติญี่ปุ่นนะ วันนี้นะครับเอราวันกาดิเย่เซ็นสัญญากับลองนะ เซ็นสัญญากับลองจากการย้ายมาจากโอลิมปิกลียงโอลิมปิกลียงอยู่อันดับห้าของลีกเอิงนะครับ ของฝรั่งเศสนะลีกสูงสุดของฝรั่งเศสนะ นะครับ ลองเนี่ยอยู่อันดับสี่ของ ลีกเอิงนะครับ ก่อนจะย้ายไปเขาอยู่ทีม B หรือทีมสำรองของโอลิมปิกลียงเซ็นสัญญาสองปีกับลองนะ นะครับแน่นอนครับไปลองเนี่ย ลองจะต้องสัญญาว่าให้เอราวันกาดิเย่ได้ติดทีมชุดใหญ่และลงสนามด้วย เอราวันกาดิเย่เนี่ย ถ้าถ้าดูตามศักดิ์ศรีตอนนี้นะครับ อยู่เหนือนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นบางคนด้วยที่ตอนนี้ทีมเขาตกชั้นไปอยู่ดิวิชั่นสองคือลีกเดอ ของฝรั่งเศสนะ นะครับ มีเพื่อนมาคอมเมนต์ที่น่าสนใจอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ บอกว่านะครับ การที่เอาซินวาแม็กเซกับเอราวันกาดิเย่เนี่ย มาเล่นกับทีมเยาวชนเนี่ย ทำให้ฝีเท้าที่แท้จริงเขาไม่ปรากฏ ถูกต้องครับ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะยังอยู่ทีมเยาวชนที่สำรองนะแต่สภาพแวดล้อมมันแตกต่างผมพูดมาหลายคลิปแล้วครับ นี่แหละคือจุดที่พลาดอย่างยิ่ง นะครับ ที่เราไม่มีธรรมนูญฟุตบอล นะครับเพื่อที่จะครอบคลุมเนื้อหาสาระในการทำทีมของโค้ชอิชิด้วย เซนเซอิชิทำงานดีครับ จริงครับให้ให้เซนเซถอยห่างออกมานะครับ แล้วตอนทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกก็ให้เซนเซมาคุมก็ได้ แต่ไม่ต้องให้เซนเซมานะครับ มาปั้นเด็กอยู่ในทีมชุดใหญ่อะมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ในระยะนี้นะครับ เราต้องมีคำตอบให้กับแฟนบอลถูกไหมครับคำตอบเหล่านี้นะมันจะต้องชี้แจงด้วยพีระมิดสองยอดและ core trinity สี่ข้อ ที่มันเด็ดขาดที่สุดนะครับ ผมไม่ใช่ baby boomer นะ ผม Gen X ครับ ผม Generation X ครับ Generation X ที่นั่งมอง Generation Y ที่ไม่ทำประโยชน์อะไรเลยให้ประเทศชาตินะ นอกจากปั่นป่วนนะ ไม่รู้จักนะครับ พรหมวิหารสี่ ไม่รู้จักบุญจากคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ดูหมิ่นบรรพชนดูหมิ่นคนที่เขามีอายุมากกว่า ไม่ให้ความเคารพนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะมีคนดีก็ได้นะครับ ผม Gen X ที่ฟังเมทัลลิก้าครับ ผม Gen X ที่ฟังเอโรสมิธครับ ผมถามว่าคน Gen Y ฟังเอโรสมิธรู้เรื่องไหม และผมมีแนวคิดเดียวกันกับ Gen Alpha ที่กำลังหันกลับมาอ่านกวีนิพนธ์ครับ สั้นๆเอาแค่นี้พอไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เจ็บคอครับ ถ้าผมเป็นคนเก่าจริงๆอ่ะผมไม่พูดคำว่าช็อต feel ให้ท่านได้ยินหรอกนะครับ และวันนี้นะครับ ถ้าให้ผมเขียนเพลงนะ ผมเขียน trap ครับ trap ฮิปฮอป alternative นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเยื่อใยผมอยู่ที่ชอปเปอร์ฮาร์เลย์เดวิสัน <laughs> อย่าบอกนะว่าคุณไม่เคยฟัง เอ ซี ดี ซี อ่ะ ผมไม่ใช่คนปิดครับ บอกแค่นั้นแหละ ผมอาจขาดกระจุยก็แล้วกันครับ นี่พูดพูดให้มันผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่เราเครียดกันมาเยอะแล้ว มาดามแป้งจะต้องทำโครงการนี้ให้ชัดเจนออกมาทันที ไม่งั้นสมาคมพังแน่ครับ เพราะว่ากลุ่มที่นะครับ ที่เขาไม่คิดอะไรเลยนะ ว่าอิชิจะอยู่ในตำแหน่งได้กี่ปี โครงการอิชิ ยี่สิบ ปีนะครับ โครงการที่จะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ อีก ห้า ปี ในขณะที่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เราเหลืออีก สอง แมตช์ ถ้าเราพลาดแม้แต่แมตช์เดียว เราจะไม่มีแมตช์ให้เอราวันหรือว่าให้พีรวัตรฟินบาวแอนเดียนสคอกมาหรือใครก็ตามแต่เนี่ยมาติดทีมชาติเลย เหตุที่อิชิไม่มองตรงนี้เพราะนักเตะเหล่านี้ไม่อยู่ในสมองที่อิชิจะทำเลย ไม่อยู่ในความคิดของอิชิเลย แล้วผมถามนิดนึงเถอะ ทักษะนะครับ ทักษะส่วนตัวเขาเรียกว่าเทคนิคฟุตบอลนะครับ แท็กติกเนี่ยคือการร่วมเล่น เทคนิคคือเทคนิคส่วนตัว นักเตะของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนครับ อยู่ในระดับสำรองทีมชุดใหญ่ของสโมสรในไทยลีก หรืออยู่ในระดับตัวจริง หรืออยู่ในตัวจริงของไทยลีกทูท่านตอบผมมาหน่อย ระดับความสามารถประมาณนี้แน่นอนครับ ร่วมเล่นกับอิชิได้ด้วย passion ด้วยการวางแท็กติก อีกห้าปีอิชิจะได้อยู่ไหม และตอนนี้อิชิอายุเท่าไหร่อิชิเป็นพี่ผมประมาณน่าจะปีหรือสองปีนะ ปีนี้ผมห้าสิบหกนะ นะครับ ผม Gen X นะห้าสิบหกอะ baby boomer คือหกสิบกว่านะครับ ผม Gen X นะ แล้วก็ผมยังเล่นไมโครนะผมเล่นดัชนีวสันต์นะ ถ้าคุณคิดว่าคนรุ่นอัศนีวสันต์เป็นคนมีเหตุผลนะ แน่นอนครับ ผมไม่ใช่คนรุ่นสุเทพวงศ์กำแหงแน่นอน แล้วผมก็บอกแล้วไงครับอมตะนิรันดร์กาลเอโรสมิธนี่คือขวัญใจผมนะ ผมห้าวพอสมควรในชีวิตจริงผมอะ แต่ผมเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยผมก็ห้าวก็จริงครับ แต่เวลารับผิดชอบ ผมรับผิดชอบ ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ด้วย เวลาผมทำงานนะ ถ้าเกิดว่านะ อิชิเนี่ย อายุสัก หกสิบ ผมไม่แน่ใจนะอิชิอายุเท่าไหร่นะหกสิบเจ็ดหกสิบแปดอะสมมติ หรือหกสิบหก นะครับ ตอนที่ฟุตบอลโลกไปแข่งขันปี สองพันสามสิบ คุณคิดว่าอิชิจะยืนอยู่ในสนาม อยู่หรือไม่ และโครงการ ยี่สิบ ปีของอิชิเนี่ย คุณทราบปรัชญาลึกๆใช่ไหม นะที่คุณบอกว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ฮะ คุณคิดว่าการเปิดฐานพีระมิดและการเล่นฟุตบอลในลักษณะที่ วิ่งช่วยกันทั้งทีมเหมือนญี่ปุ่นเนี่ย มันคือความฝันใช่ไหม ผมเข้าใจครับ ผมพอจะรู้นะว่ามันเป็นมันเป็นยังไงนะ ในความคิดของคุณในที่จินตนาการ แต่คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมว่า quaternity สี่ข้อคืออะไร ข้อที่หนึ่งคือทำทีมทีมชาติไทยเป็นทีมโปรให้ดีที่สุดนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง การพัฒนาภายใน ข้อที่สาม การพัฒนาโค้ช ข้อที่สี่ grassroots รากหญ้า และการสร้างครอบครัวฟุตบอลให้ครบสิบล้านคน หรือสิบล้านครอบครัว มีเพื่อนมาถามผมว่า ครอบครัวฟุตบอลสิบล้านคนไม่จำเป็นจะต้องคนที่ดูฟุตบอลทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นครอบครัวฟุตบอลใช่ไหมถูกต้องครับ คนที่ดูฟุตบอลทุกวันนี้เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้นะก็ไม่ใช่ฟุตบอล family ครับ เราจำเป็นจะทำต้องทำให้เขาเข้าใจเรื่องนี้ ว่าทำไม่ครบสี่ข้อเนี่ย ไม่สามารถจะอยู่ได้ Quaternity ก็หมายถึงถ้าท่านขีดวงกลมมาวงหนึ่งนะแล้วท่านขีดขีดเส้นทำเป็นสี่ส่วนนะ เหมือนแบ่งเค้กเป็นสี่ส่วนนะ Quaternity คือฐานรองรับ ฐานรองรับฟุตบอลทีมชาติ ในเอเชียตะวันออกไกลไม่ให้หล่นลง ซึ่งฝรั่งนะครับยุโรปหรืออเมริกาใต้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำ quaternity เพราะสภาพสังคมวิธีคิดสิ่งแวดล้อมเขาระบบนิเวศของสังคมเขาอ่ะ มันเหมาะแล้วเหมือนพ่อปลูกแอปเปิลที่เมืองหนาวมันก็เป็นผล แต่ตอนนี้เรากำลังจะเอาแอปเปิลมาปลูกที่เมืองไทยที่เป็นเมืองร้อนนะฟุตบอลเนี่ยสมมติว่าฟุตบอลเป็นพืชเมืองหนาวอะ แต่เราเอามาปลูกในเมืองไทยนะครับหรืออะไรก็ตามแต่นะที่เป็นพืชเมืองหนาวนะครับ มันไม่สมมติว่ามันมันไม่ออกผลเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำห้อง ทำห้องแล้วติดแอร์ให้มันให้ปรับอุณหภูมิให้มันสามารถ ออกผลได้เหมือนออกผลอยู่ในยุโรปนี่เขาเรียกว่า quaternity ครับ สี่ข้อเนี่ย และสิ่งนี้นะครับ คำว่าพีระมิดยอดเดียวหรือสองยอดเนี่ยถ้ามองภาพนะถ้าอยู่ในยุโรปหรืออเมริกาใต้เขามีสิ่งแวดล้อมเหมาะสมในการที่จะให้ฟุตบอลเขาขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ แต่ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระดูกเส้นเอ็นวิธีคิดศาสนา วิธีการใช้ชีวิต passion เรายังห่างไกลเขาและเราไม่สามารถจะปลดล็อก นะครับเหมือนเหมือนนิยามจักรวาลว่าขยายหรือหดนะ นะครับไอน์สไตน์พยายามที่จะหาหาตัวแปรตัวหนึ่งเสียบเข้าไปเพื่อปลดล็อกมันนะ นี่คือวิธีการที่ญี่ปุ่นเขาทำในการทำ Japan Way ครับ จุดนี้เองครับผมว่า Core Trinity สี่ข้อเนี่ยคือกุญแจปลดล็อก และข้อที่สี่คือ Football Family นะ คุณจะต้องเข้าใจเรื่องนี้กันทั้งชาติเลยนะครับ อย่าไปจินตนาการอิชิเนี่ยอยู่ในข้อที่สองเท่านั้นครับคือการพัฒนา เพราะฉะนั้นเซนเซเนี่ยเหมาะเหมาะกับการมานั่งประธานเทคนิคฝ่ายพัฒนา เพื่อจะให้ทีมชาติไทยเราเนี่ย นักเตะไทยเราอย่าว่าทีมชาตินะนักเตะไทยเราเป็นรุ่นเยาวชนเนี่ย แข็งแกร่งมากพอที่จะเป็นที่สนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำให้ลีกเอิงมองอยากจะได้ไปตัวไปไปเตะที่ที่ลีกเขา นะเราเราต้องแบ่งความรู้สึกนะเซนเซเหมาะที่จะพัฒนาแบบนี้เปิดฐานแบบนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเซนเซเหมาะที่จะลงไปวางแผน นักเตะที่มีมินามิโนะคูโบะหรือว่านักเตะต่างๆที่อยู่ในสนาม ในการแข่งขันแล้วแต่ทำไม ทีมชาติญี่ปุ่นไม่เอาเซนเซคุมทีมชาติญี่ปุ่นล่ะ ทำไมไปเลือกโมริยาสุล่ะ ท่านเคยคิดไหม ผมบอกแล้วครับว่าโมริยาสุทำตามโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ โปรเจกต์ ดี เอ็น เอ คือโครงการนะครับเป็น subject ภายใต้โครงการ Japan Way ครับ คือการดันนักเตะเนี่ยออกไปเมืองนอกยุโรปให้เยอะที่สุดเพราะเขารู้ เขารู้ว่า Japan หรือว่าเจลีกของเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะสู้กับเผลอๆนะจะไปไปแพ้อิหร่านหรือซ้ำไป เผลอๆจะแพ้ออสเตรเลียนะเท่านักเตะภายในทั้งหมดไปเล่นนะ เผลอๆเขาจะเป็นอันดับสี่อันดับสามอันดับสี่ของเอเชีย นะครับพอไปขึ้นไปถึงฟุตบอลโลกแล้วเขาจะตกรอบแรกครับ ทำไมญี่ปุ่นถึงแซงหน้าเกาหลีเพราะเขาใช้ โปรเจกต์ ดี เอ็น เอ ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเตะญี่ปุ่นมาจากยุโรป ถ้าตรรกะนี้ท่านเข้าใจนะ อันนี้เราไม่ต้องมาพูดว่าเล่นบอลแบบวิ่งช่วยกันอย่ามาพูดครับคุณเลิกคิดเรื่องโค้ช คุณไม่ใช่โค้ชหน้าที่ของโค้ชเขาคุณต้องให้เกียรติเขาทำหน้าที่ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่อง นะครับนโยบายเรากำลังพูดถึงเรื่องมุมมองที่คุณควรจะรู้ว่าฟุตบอลทีมชาติคืออะไร และเราต้องรู้ว่าเราอยู่พื้นที่ไหนของโลก โปรเจกต์ ดี เอ็น เอ คือการดึงนักเตะ นะครับทำให้นักเตะภายในชาติเนี่ยไปเล่นอยู่ในลีกสูงสุดไปเอาวิชาไปเอาไส้เอาพุงมันมานะ เพื่อที่จะให้ทีมชาติเขาสามารถปราบบราซิลนะครับปราบยุโรปได้และเป็นที่หนึ่งในเอเชีย ผมกำลังพูดถึงเรื่องนี้ครับ แล้วทีนี้เด็กเราอ่ะสกอตคอนสเตเบิลฝังตัวอยู่ใน นะครับลีกสูงสุด นะครับของสกอตแลนด์ แอนเดรียสคอกมา นะครับ ฝังตัวอยู่ใน สแกนดิเนเวียครับ ลีกสูงสุดสแกนดิเนเวีย นะครับ พีรวัตรฟินบาวทีมชาติเยอรมันนะ เอราวันกิริเย่นะครับลีกเอิงครับ ผมถามว่าคุณคุณคุณมองไม่เห็นนักเตะเหล่านี้ และศักดิ์ศรีนักเตะเหล่านี้ตอนนี้อาจจะด้อยกว่านักเตะญี่ปุ่นถูกไหมครับ เอราวันแอนเดรียสคอกมา พีรวัตรฟินบาวหลายๆคนนะจูดเบลอาจจะยังด้อยกว่านักเตะญี่ปุ่นชุดปัจจุบัน เพราะจะไปเทียบมินามิโนะคูโบะหรือว่า หลายๆคนเนี่ยยังเทียบไม่ได้หรอก เพราะว่าพวกนี้เขาเก่าแล้วเขาอยู่ชุดใหญ่ทีมใหญ่หลายๆคนเล่นทีมใหญ่แต่อย่าลืมนะครับญี่ปุ่นสำรองซ่อนอีกไปอีกทีมหนึ่งคือรุ่นอายุสิบแปดถึงยี่สิบเป็นต้นนะ เป็นทีมชาติสำรองเพื่อจะไปฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบผมกำลังพูดกรณีนี้เนี่ย เราจะเสกสรรลาตีหรือครับไปสู้เขาอะ หรือคุณจะเอาข้างหน้าคำยกไป ที่ยังเล่นอยู่ในไทยอยู่เลยครับเจลีกยังไม่ได้ไปอะ เจลีกเขายังไม่เอาขึ้นมาติดเลยแล้วเด็กที่ญี่ปุ่นตามโครงการเนี่ย โปรเจกต์ดีเดเขาเนี่ย โมริยสุเรียกมาอีกชุดหนึ่งแล้วครับสำรองไว้แล้วเพราะชุดใหญ่ของเขาที่จะแข่งฟุตบอลโลกปีหน้าเขาจะโละเกือบหมดทีมอะ ในฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบแล้วเขาจะชุดนี้ขึ้นแทน คุณรู้ไหมครับว่า ชุดของญี่ปุ่นฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบเนี่ย ไม่ได้เหนือกว่านักเตะอย่างเอราวัณไม่ได้เหนือกว่าซินวาแม็กเซสและไม่ได้เหนือกว่า นักเตะอย่างพีรวัตรฟินบาวเลยครับอยู่ในระดับเดียวกันเพื่อเผลอเราจะขย่ำคอด้วย คุณอยากชนะญี่ปุ่นไหม ถ้าคุณอยากชนะญี่ปุ่นคุณต้องเรียกมาทันทีแล้วตอนนี้อิชิไม่เรียกมาครึ่งปี ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เหลืออยู่กี่แมตช์ครับ เหลืออยู่สองแมตช์ถูกไหมถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้ารอบก็โชคดีรอบแรกชิงแชมป์เอเชียเหลืออยู่สามแมตช์ถูกไหมครับ ได้ได้แข่งแน่ๆละสามแมตช์อะ ยังเหลืออีกห้าแมตช์แต่ถ้าเกิดเราพลาดตกรอบละอันนี้ผมไม่ได้มองเรื่อง เอฟ เอฟ นะผมไม่ได้มองเรื่องโครงการอะไรของสมาคมนะ ผมไม่ได้คิดว่าผมคิดเหมือนสมาคมมาตอนนี้ผมกำลังเล่าให้คุณฟัง นะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กเหล่านี้นะเอราวัณพีรวัตรฟินบาวซิลวาแม็กเซสเอเดสคอกมานะครับสกอตคอนเซเบิลอเล็กซานเดอร์ทองละเอียด และและอีกหลายๆคนนะที่ผมยังไม่ได้เอ่ยนามนะ ต้องมาติดทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ให้ครบสามแมตช์ครับ เขาถึงจะลงไปในโปรไฟล์ว่าเป็นนักเตะทีมชาติไทยโดยสมบูรณ์ ฟีฟ่าจึงจะรับรองครับ ถ้ายังไม่ครบสามแมตช์เนี่ยเขาไปเล่นทีมชาติไหนก็ได้ คุณอย่าลืมนะสกอตคอนเซเบิลอาจจะติดทีมชาติสกอตแลนด์ก็ได้นะผมจะบอกให้นะ แล้วมันไม่แน่นะตอนนี้นะครับนักเตะหลายๆคนเข้าลุ้นติดทีมชาตินะครับในยุโรปอยู่ ถ้าคุณเสียทรัพยากรเหล่านี้ไปผมคิดว่ามันร้ายแรงยิ่งกว่าคุณทำฟุตบอลตกรอบ เอ เอฟ เอฟ อีก นี่คือทรัพยากรมีค่าของทีมชาติไทย และเลิกเสียทีครับ นักเตะตามกฎหมายของเราที่อยู่ต่างชาติเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นลูกครึ่ง ถ้าคุณไม่ลบล้างนะครับ เรื่องที่ไร้สาระในใจคุณออกนะ คุณยังมีอคติกับนักเตะที่อยู่ในยุโรปนะ ชาตินี้ทีมไทยไม่มีวันเจริญ เพราะต่อไปนักเตะไทยก็ต้องไปฝังตัวในยุโรป passion นี้ต้องเกิดขึ้นทันทีเหมือนญี่ปุ่นก็ทำโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ นะครับ ต้องปลูกฝังตอนนี้เลย อิชิทำหน้าที่ในในด้านเทคนิคเท่านั้นนะครับ เทคนิคเท่านั้นว่าจะต้องขยายฐานพีระมิดข้างล่างนะ เอาขึ้นมาสู่ส่วนการแยกส่วนพีระมิดเนี่ยให้คนอื่นทำและให้อิชิเนี่ยมาคอยเป็นโค้ชตอนไปฟุตบอลโลกครับ ถ้าอิชิเขียนมาแบบนี้ผมขอแสดงความยินดีกับคนรักอิชิซึ่งผมก็รักอิชิเหมือนกัน ถ้าอิชิแถลงการมาวันนี้ให้กำลังใจทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกเนี่ย ผมคิดว่าอิชิพร้อมจะกลับมาคุมทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกแน่นอน คุณจะได้เห็นอิชิแน่นอนครับ วันนั้นถ้าเกิดว่าเราดึงเอนเดสคอกมาเอราวันเกเยมาติดทีมชาติไทยนะทำทีมโปรสำเร็จแล้วอะเข้ารอบฟุตบอลโลกได้เชิญอิชิมาอีกทีหนึ่งผมจะพูดเชียร์เอง ผมจะเชียร์อิชิให้คุมทีมทัพทีมชาติไทยไปสู้ฟุตบอลโลกเอง พอใจไหมครับ คุณรู้หรือยังว่าผมคิดอะไรทีเนี้ย เจนวาย หลับหรือยังครับเจนวาย ตื่นครับตื่น พี่รู้ว่าเมาเบียร์เมื่อคืนนี้เนี่ยพี่ก็เคยกินเบียร์เหมือนกันนะ นอนเยอะไม่ดีครับ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงไม่อร่อยนะ นะครับ แล้วทีนี้กับคำถามนะ ที่บอกว่า ถ้าเราใช้นักเตะที่อยู่ต่างประเทศแบบนี้ ถ้าเกิดมันหมดเราทำไง ผมมีเรื่องให้ท่านนำไปคิดนะครับ คืนนี้ท่านคิดทั้งคืนเลยนะ ผมถามว่า แม่น้ำโขงต้นกำเนิดจากไหนครับ เทือกเขาหิมาลัยถูกไหมครับ เทือกเขาหิมาลัยเนี่ยมันอยู่บนที่สูงมันไม่เคยขาดหิมะนะ มันละลายลงมานะครับ เป็นสายน้ำหลายสาย เดี๋ยวรอเลี้ยงนะทวีปเอเชียส่วนล่างเนี่ย นะครับ แม่น้ำโขงนะ ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาไม่เคยเหือดแห้งครับ ตราบใดที่น้ำโขงยังไม่เหือดแห้ง ไม่เหือดแห้งนะ นักเตะจากยุโรปของเราจะไม่มีวันหมดครับ ต่างจากชาติอื่นที่เขาไม่มีนักเตะเหมือนเรา เอาปรัชญานี้ไปนั่งคิดนะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร